คลิปนี้มาอัปเดตสินค้า Inverter Pure Sine Wave 500 วัตต์อีกหนึ่งรุ่นกันครับ
Power Intown ยินดีต้อนรับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ
สวัสดีครับ ร้าน Power Intown คลิปนี้นะครับ ก็เราจะมาอัปเดต Inverter Pure Sine Wave 500 วัตต์อีกหนึ่งซีรีส์ ตัวนี้จะรหัสซีรีส์นะครับ KPC 500AL แบบนี้นะครับ จะเป็นกล่องกระดาษสีแดงแบบนี้นะครับ เป็น Pure Sine Wave Inverter ลักษณะคลื่นไซน์แบบนี้นะครับ เป็นเหมือนไฟบ้านใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกประเภทที่ไม่เกิน 500 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆ ก็คือตัวนี้จะมีระบบ protection ป้องกันอยู่ 5 จุดเหมือนกันนะครับ ก็คือป้องกันโวลต์ต่ำ ป้องกันโวลต์เกินนะครับ ป้องกัน overload ใช้งานเกิน ป้องกันร้อนเกิน แล้วก็ป้องกันการต่อสลับขั้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ ตัวเครื่องจะอยู่ในกล่องแบบนี้เลย กล่องสีแดงนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นสีออกน้ำเงินฟ้าๆ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ดูตัวเครื่องกันก่อน นี่ด้านข้างกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ 500 วัตต์ Pure Sine Wave นะครับ เราก็มี USB ตัวนี้จะกินกระแส standby น้อยนะครับ สำหรับเอาไปเปิดหลอดไฟพัดลมทีวี ใช้งานทั่วๆไปที่ไม่เกิน 500 วัตต์ ซึ่งจะนิยมให้แยกโหลดนะครับแบบนี้ ใช้งานอะไรก็ได้ที่ไม่เกิน 500 วัตต์ นี่ครับตัวกล่องนะครับ ด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องจะสีออกประมาณแบบนี้ ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ จะเป็นแบบนี้ลักษณะตัวเครื่องนะครับที่ตัวเครื่องก็จะเขียนไว้เลย KPC 500AL ตัวนี้นะครับ 12 โวลต์ to 220 โวลต์ 500 วัตต์ Pure Sine Wave เราก็มีระบบป้องกันการต่อสลับขั้ว แล้วก็ Peak Power อยู่ที่ 1000 VA นะครับ ตัว Body เป็นลักษณะเป็นอลูมิเนียมเหมือน Heat Sink นะครับ ก็ระบายความร้อนที่ตัว Body เลย แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็จะทำงานเบาๆ แล้วก็จะเร่งแรงขึ้นเมื่อโหลดมากขึ้นหรือร้อนจัดนะครับ ตัวช่องเสียบปลั๊กเป็นแบบ Universal นะครับ ก็เสียบได้ทุกประเภทนะครับ ส่วนด้านต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีช่อง USB ไฟแสดงผลสถานะ USB แล้วก็ช่องไฟ power นะครับ แล้วก็ช่องไฟแสดงการผิดพลาด ช่องต่อก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นบวกลบ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นแบบนี้ เปิดกับปิด ซึ่งสวิตช์แบบนี้สามารถต่อวงจรต่ำตัดได้นะครับ โดยในชุดที่ทางร้านจำหน่ายนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องเปล่าๆแบบนี้เลยกับสาย ตัวนี้ก็จะเน้นถูกหน่อยนะครับ แล้วก็มีแบบที่มีปากคีบด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบที่ต่อกับวงจรต่ำตัด ทั้งเป็นวงจรเปลือย แล้วก็วงจรที่เป็นต่อสำเร็จรูปนะครับ เป็นแป้นไฟ ลูกค้าเลือกใน list รายการของทางร้านได้เลยนะครับ สายไฟที่แถมมาในเครื่องจะยาวประมาณ 50 เซนนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะยาวอยู่ที่ประมาณ 17 เซนแล้วก็หนาอยู่ที่ประมาณ 6.7 เซนแบบนี้นะครับ กว้างอยู่ที่ 13 เซนนะครับเผื่อใครจะหาพื้นที่ทำ power box ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย ส่วนขนาดตัวกล่องนะครับ ผมวัดไว้ให้ดูเผื่อเวลาส่งของจะต้องไม่เล็กไปกว่านี้นะครับ กล่องสินค้า ก็คืออยู่ที่ 22 เซนนะครับ 14 เซน แล้วก็หนา 8 เซนนะครับ และนี่คือขนาดตัวกล่องนะครับ ลูกค้าจะได้เทียบขนาดแพ็กเกจก่อน ขอบคุณมากครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ www.powerintown.com มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ @power.intown สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง